ในเวลา แปด นาฬิกา นายณรงค์สายอุราช นายกเทศมนตรีตำบลกุสุมาลย์ ได้นำคณะผู้บริหาร และข้าราชการเทศบาล ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมกีฬาสีภายในของโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในโอกาสนี้ นายกเทศมนตรี ได้มอบทุนการศึกษาในการร่วมสนับสนุนกิจกรรมกีฬาสีให้แก่ทางโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาด้านกีฬา และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของนักเรียน ภายในงานมีการแสดงพิธีเปิดอย่างสวยงาม พร้อมขบวนพาเหรดของนักกีฬาแต่ละสี ที่นักเรียนได้ร่วมกันจัดขึ้นอย่างสร้างสรรค์ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และความร่วมมือของทุกฝ่าย กิจกรรมกีฬาสีในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญ ที่ช่วยเสริมสร้างทักษะ ความกล้าแสดงออก และความสัมพันธ์อันดีของนักเรียนโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม